แจกสูตรสล็อตฟรี ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท บี จี วี สอง อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเบ็ดเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสล็อตเกม caishen wins
อ่า ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเกม caishen wins กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจบเกมเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่ เกมนี้นะครับ เราจะซื้อ free spin กันนะครับผม ซื้อไปเลย สามร้อย นะครับ มา วันนี้เราจะลองผลลัพธ์ ยี่สิบ รอบคูณ ยี่สิบ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะครับ ลุ้นกันขำๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ อยากรับสูตรที่เราใช้อยู่นะครับ ไลน์ แอท พี จี วี สอง นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ มีทีมงานคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับผม มาตัวคูณเป็น สิบสี่ รอบแล้ว เชียบ จริงๆเราแนะนำว่าตั้งแต่ สิบสี่ รอบขึ้นไปก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับ แต่เรามันไม่พอนะครับ เราจะเอา ยี่สิบ รอบนะครับผม เอาไงดี จะหมุนบนหรือหมุนล่างดี ไป อืม ดี ไปอีก โอ้ สิบแปดคูณสิบแปด สวย เหลืออย่างละรอบนะครับ เกมนี้มันลุ้นตรงนี้แหละ เกม caishen wins ของเรานะครับ bet ต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาทนะครับ ซื้อ free spin ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ คนงบน้อยก็เล่นกันได้นะครับ เราแนะนำเลยว่า ต้องเข้าตั้งแต่ สิบสี่ รอบขึ้นไปนะครับ มีโอกาสคืนทุนสูงมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อยากรับสูตรที่เราจะใช้อยู่นะครับผม ไลน์ แอท บี จี วี สอง นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ มีทีมงานคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเป็ดเกมเมอร์ด้วยนะครับ อืม ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาท เหลืออีกตั้งสิบสองรอบนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป อืม คิงเข้า ต้องประทัดแล้ว อืม โห เสียดาย หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวหมุนฟรีสิบรอบ อืม คิงเข้า สวย เอ็ดเข้ามา สองแดงเข้า โอ้โห รางวัลก้อนโตนะครับ สองร้อยห้าสิบสองบาท ไปกันต่อนะครับ เหลือตั้งสิบรอบ อืม ไม่เข้าเลยเลย ยังอีก คืนทุนแล้วนะครับ เรากดไปสามร้อยนะครับ เมื่อกี้นี้ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ เอาแค่ขำๆนะครับ สิบสี่รอบขึ้นไปนะครับ ถึงจะพอคุ้มทุนนะครับ อืม มีวายแถวสองเข้ามา สวย บอกไปห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท บอกไปอีกร้อยแปดสิบ เข้ามาสองร้อยห้าสิบสอง โอ้โห scatter ตัวหนึ่งนะครับ น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไร คุ้มแล้วนะครับ รางวัล mega นะครับผม รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ เหลือหมุนฟรีอีกหกรอบนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงกดรับ ยี่สิบคูณยี่สิบ แบบผมก็ได้นะครับ อย่าหาทำตามนะครับผม ตั้งแต่ สิบสี่ รอบขึ้นไปค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับ โอเค มารอบสุดท้ายขอสวยๆหน่อย อืม กินข้าว จบแค่นี้ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ทุนสามร้อยนะครับ จบอยู่ที่ สองพันสี่ บาทนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ และหากใครสนใจ อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท บี จี วี สอง